จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ 15 พฤศจิกายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า เทิงสามนอย เทิงนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของนอยที่เราให้ไป วันที่ 14 พฤศจิกายนเนาะจ้ะว่าถึง3นอยผลออกตัวใด กลับไปเบิ่งผลนอยแรกก่อนเนาะจ้ะของนอยพิเศษเฮาก็ให้ไป ฟัน2วิ่งรูด1กับ2ผลที่ออกมาบนออก027ล่างออก22จ้ะ ของนอยพิเศษเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อน บนเฮากับเขาเป็นตัวฟันวิ่งรูด2จ้ะก็ออก27เนาะจ้ะเนาะ สำหรับล่างเฮากับเขาเป็นตัวฟันวิ่งรูด2คือกันเนาะจ้ะก็เข้า22เนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ กะเบิ่งผลนอยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลนอยปกติว่าผลออกตัวใดจ้ะ สำหรับนอยปกติเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไป ฟัน5วิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาบนออก940ล่างออก69จ้ะเฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด6จ้ะก็ออก69เนาะจ้ะเนาะ เป็นจังไดแน่เนาะจากผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ พากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่จ้ะสำหรับน้อยปกติเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเป็นตัววิ่งรูด กะเบิ่งผลนอยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลนอย VIP ว่าผลออกตัวใด สำหรับน้อย VIP เนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟัน5วิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาบนออก661ล่างออก40จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด6จ้ะ ก็ออก661เนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดแน่นอจากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะสำหรับน้อย VIP เดี๋ยวไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะเฮาก็เข้าบนกันเนาะจ้ะก็ดีใจนำเนาะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่15พฤศจิกายนเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า เฮากลับมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่15พฤศจิกายนเนาะจ้ะ เฮาก็มีแนวทางให้ถึง3น้อยคือเก่า ถึงน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะเฮากลับมาเบิ่งแนวทางน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะเป็นของน้อยพิเศษเนาะ ว่ามีแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะสำหรับแนวทางน้อยพิเศษกลับไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะ ก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้05 06 07 08จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้15 16 17 18จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อแล้วจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น8กับเด่น9ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน8วิ่งรูดก็ให้9กับ8ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้84 85 86 87จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้94 95 96 97จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอย VIP เนาะจ้ะ ไปเบิ่งตัวเด่น ให้เด่น8กับเด่น9ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน8วิ่งรูดก็ให้9กับ8ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้82 83 84 85จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้95 96 97 98จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่น ไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นแน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่15พฤศจิกาไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง3น้อย ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า